ผมว่าทางนู้นก็ดี
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อนุริศรีกุมขามกับรายการ JC คลินิกการเกษตรออนทัวร์วันนี้นี่อยู่กับเจ้าเดิมเลยครับ คุณพีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
แหมสุดหล่อประจำช่องเรา
เอาแล้วไปดูตอนไหนอาจารย์
ช่องเกษตรตองแปดครับแวะไปดูที่ช่อง
อ้าว
YouTube เกษตรตองแปดได้เลย
เหรอ
มีแต่คนบอกโอ้ทำไมแปลงนี้แบบแต่งใจถึงมาก <laughs> เนี่ยครับผลลัพธ์เนี่ยจริง
อืม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ๆ คือพอแต่งถึงปุ๊บมันออกแต่ใต้ท้องกิ่งนะ
เออ ใช่
แต่บางคนที่ไว้เยอะๆเนี่ยมันจะชอบออกนี่
เอามาถึงนี่มันก็ออกไปนี่
ส่วนใหญ่จะออกนี่กัน
อ๋ออ้าวเดี๋ยวมาแต่งนี้ออกนี่เลยออกกิ่งนี่
ใช่ใช่
เอาไว้ลูกไม่ได้
แต่เนี้ยออกใต้โคนกิ่งหมดเลยนะครับเนี่ยแทบไม่ต้องโยงเลยนะ
เห็นไหม อ่า
เนี่ยแล้วดูปีนี้ทุเรียนสาวน่ารักมาก
อ่า ปีแล้วมีอยู่ลูก
ทุเรียนสาวปีนี้ออกหมดเลยเนาะ
อ่า
เนี่ยครับ โอ้โหดู เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันแสงรอบ
แสงรอบ
แสงได้
ก็เลยออกดี
ครับ
แต่ว่าแล้วแต่เทคนิคอันนี้ของอาจารย์อีกแล้ว
ครับ
ปุ๋ยเรานี่แหละ
เนี่ย ดู ออก <laughs> ดูกิ่งแค่นี้เองนะแต่ว่าออกดี
ปุ๋ยนี้รุ่นใหม่มาอีกอาจารย์มาแล้วมาอีกก็
นี่ โหเนี่ยคือต้นเนี้ยมันโดนแดดรอบเนาะแล้วก็ลมโกรกรอบ
รอบ
เดี๋ยวเหมือนต้นฝั่งนู้นอ่ะที่ว่าได้ครบปุ๊บมันออกเลย
ใช่ใช่ใช่ต้นโปร่งอ่ะโปร่งอ่ะ
เนี่ยรู้
ต้นโปร่งอ่ะ
แล้ว จริงๆ
รู้เลย
นี่คือต้นคูหมดเลยนะ
รู้เลยต้นโปร่ง
แล้วชุดใหม่นี่จะสบายแล้ว
ชุดใหม่รู้ว่าผมปลูกกว้างอยู่แล้ว 15ไงไอ้12
ครับ
เมตรไงคูณ 9คูณ 9 อันนี้ก็ไม่ถึงจริงอะแต่ถี่นิดนึง
ครับ โอ้ยปีนี้พอต้นเลยเนี่ย พอเลยพอเลย
แต่ชุดใหม่แล้วปลูกคู่เราก็ต้องเอาห่างอยู่แล้วไงอาจารย์
ครับ นี่ดูข้างบนนี่เหลือๆเลยครับ
เหลือเอาจะมาอีกชุดเนี่ยต้นเนี้ย
นี่ยังมาอีกนะเนี่ยแต่ผมว่าพอแล้ว
พอแล้วปีแล้วไม่เอา
รุ่นนี้พอแล้ว
จะแต่งไปนะคุยไปแต่งไปนะ
ได้เลยจะได้งานไปด้วย
จะเอาไว้ทำไรอ่ะเอาไว้เป็นภาระนั่นเนี่ย
นี่ดู ใจถึงมากครับ <laughs> บางคนบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์รอให้มันร่วงเองโอ้
ถึงพึ่งได้ เอ้ยลวกเองมันก็พากันล่วงนะพี่
ย พากันร่วง
ใช่ไหมอาจารย์จริงเปล่า
แล้วเราเลือกไม่ได้ด้วยนะจะให้อยู่ตรงไหนเลือกไม่ได้
จะให้เขาเลือกเลยหรือเราเลือกเองอ่ะ
นี่โอ้นี่ฟังคำพูดของคุณพีโดยตรงเลยครับนี่
นี่เราต้องเลือกเองก่อน
ชัดเจนชัดเจน
<laughs> ไม่รู้คิดเอง เมียเองกลัวเมียบอกพี่มันน้อยอยู่แล้วทำไมพี่ยังเอาอีกอ่ะเอ้ยเราต้องเลือกเขาก่อนอย่าให้เขาเลือกเราเว้ย
ครับ เนี่ยถ้าไม่เลือกนะมาติดอยู่แค่ปลายๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ทางโคนเนี่ยไม่เหลือ
เนี่ยไม่เอาแล้วมั้งคนละชุดเนี่ย
ครับครับ
มาก็ไม่เอาอ่ะเสียดายไหมเสียดายแต่ไม่เอา
ครับ
ไว้ลูกเดียวก็พอแล้วเนี่ยนะอาจารย์นะใช่ไหม
กิ่งนี้ลูกเดียวก็พอแล้วครับ
เอาไว้ทำไรเนี่ยมา ไว้ทำไรนี่พอแล้ว อ่ะไว้เก็บอีกนิดนึง
ครับ ครับ คือเรื่องการแต่งดอกอันนี้ต้องฝากไว้ก่อนนะแล้วแต่สูตรแต่ละที่นะครับไม่ว่ากันแต่ของเราเนี่ยคือก็ถ้ามันเยอะมากโอ้โหนั่นน่ะช่อเนี่ย
เรา ก็จะมาแต่งนอน โอ้อันนั้นเยอะ ก็รออาจารย์มาดูไง อันนี้ไง
บางที่เขาก็จะมารอประมาณสัก
อันนี้ยังไงน่ะ
อันนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร
เอาไว้ไหม
เดี๋ยวดูช่อ
มีชุดนี้อาจจะได้ชุดสอง
ครับ ใช้ได้ คือบางคนเขาก็จะรอสักประมาณสัก ก่อนบานสัก10 วันค่อยแต่งก็ได้นะครับชุดแรกแต่เนี่ยเนื่องจากมันเยอะ
นะ
เราก็เคลียร์ไปบางส่วน
แต่ผมว่ามันจะแย่งกันหมด
ใช่ใช่
แย่งแล้วเราก็เปลืองงบเลย
อันนี้แล้วแต่ความใจถึงของแต่ละส่วนนะ
ใช่ไหมอาจารย์ มันก็เปลืองอาหารเขาอีก จริงไหม
ดูใช่ใช่
แล้วปีแล้วอ่ะเปลือกหนาไหมอาจารย์
โหเปลือกบาง
ใครว่าทุเรียนสาวเปลือกหนาเฮ้ยสูตรเราไม่หนานะปุ๋ยเราเนี่ย
ก็เนี่ย
สุดยอด
ครับ
เอาไปให้ใครกินเฮ้ย ใช่เหรอเรียนสาวเฮ้ยเรียน
เรียนสาวด้วยนะ
เปลือกบางแล้วเนื้อเป็นไง
โอ
ก็มีเม็ด้ตั้งโลตัวนี้ผมหล่นผมก็เก็บไว้ไง
อ่ะ
เมียก็ว่ากินได้เฮ้ยได้
อ่ะ
เอาน่ะ ลองดูเดี๋ยวมันก็ให้มันแก่เองแล้วมันก็สุกหวานๆ
อ่ะ ครับ
มีเม็ดแล้ว
อ่ะ
มีเม็ดมีเนื้ออร่อยด้วย
เออ
เมียว่าใช่เฮ้ยนี่แหละปุ๋ยดีมันก็ต้องงี้แหละของดีอ่ะแต่ของไม่ดีมันก็ไม่เป็นงี้นะ
ครับ นี่ดูเห็นไหมเขียวเต็มพื้นเลยในนี้ที่แตกโตหมดเลยครับ
แต่ ของไม่ดีมันก็ไม่เป็นงี้นะแล้วแต่ปุ๋ยยาเราด้วย
อุ้ยเอ้ยปีนี้ทุเรียนสาวออกเยอะแฮะ
ดี พอดีบอกเมียบอกเราอ่ะเผอิญดวงดีได้มาเจอปุ๋ยทองล้น
ครับ
การแนะนำเลยดวงดี ใช้งบประมาณน้อย
โอ้เนี่ย ปีก่อนงัดกันน่าดูเลยนะ
งั
ปีก่อนนี่แบบ
ดทั้งงัดก็ไม่ออกเพราะมันยังใช้ไม่พร้อมงานนะอาจารย์
ครับ
ใช้ไม่พร้อมอ่ะ
ตอนนั้นมันยังใช้ค่อมฤดูเนาะแต่นี้มันสะสมอะสะสมมาตั้งแต่
ใช่แต่เหมือนคุณนิดอ่ะ
โอ้สะสมมาตั้งแต่ต้นฤดูเนี่ย
ใช่ไหม อ่ะ
โอ้โหดู โอ้แล้วทั่วต้นใช้ได้ใช้ได้
เหมือนแต่งใบเนี่ยใครมาเห็นก็เอาลูกเจ้าโอ้โหป๋ามาจัดหนักเอ้ย
ครับ
ต้องเอาให้มันหนักเองเอาไว้ทำไรอ่ะ
เนี่ยเราไม่เป็นโรคเลยนะ
เปลืองมันเปลืองวันนี้เราก็ไปโบลดยาไปได้เป็นเท่าตัว
เนี่ย ข
ลดฮอร์โมนไปได้ครึ่ง
องคุณพีเนี่ยไม่เป็นโรคเลยนะผมเดินดูเนี่ยทุกต้นเลยครับ
ไม่เป็น เงาคอดินไม่มีพ้นโป่งไง
แล้ว ปีนี้ปัญหาคือเน่ากันไอ้โคนเน่าอ่ะเยอะมากแล้วก็ไฟท็อปเยอะมากครับเพราะว่าปีนี้ฝนมันเยอะ
คอดินนะ เนอะ แต่งแบบไม่กลัวแล้วนะอาจารย์นะ
เนี่ย
กลัวทำไม
นี่อย่างที่เห็น
แต่งกันนี้เห็นงี้เลย
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่าแต่ละส่วนนี่
เนี่ย เอาไว้ เอาไว้แล้วมันก็สั้นไงอาจารย์
อันนี้ไม่ว่ากันนะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์นะครับหลังจากที่
ผลลัพธ์ต้องไปดูคุณนิดอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ตอนมีลูกเดี๋ยวมากันทุกเดือนอยู่แล้วเดือนสองเดือนเนี่ยเรามาเวียนมาอยู่
เปลือกบางนะอาจารย์นะที่ให้อาจารย์กินนะไปให้ใครกินก็โอ้โหทุเรียนสาวว่าไอ้เค
ครับ แล้วก็ลองนับอายุได้เลยของผู้ช่วยนิดนี่107
แต่มีเนื้อ
วันเขาบอกโอ้โหมันแก่เต็มที่แล้วขนาดทุเรียนสาว เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวคุณพีลองนับตอนดอกบาน ว่าอายุเราจะกี่วัน นะครับ โหรุ่นนี้ก็ไล่มาแล้วนะเนี่ย
โอ้ยอาจารย์
รุ่นนี้ปีหน้าก็ไล่มาแล้วเนี่ย
ตัวนี้ปีหน้าเอาแล้ว
โห แต่ดีนะเหมือนเราได้เรียนรู้จากต้นใหญ่ก่อนนะ
ใช่เรื่อยๆเหมือนเราก็ไม่เป็นเราก็ไม่เป็น
แล้วเดี๋ยวแปลงใหม่ 100 ต้นนี่
เราก็ไม่เป็นกัน
ครับ แปลงใหม่100ต้นนี้เราสบายเลยเนี่ย
เราเลือกเขาเขาเลือกเรา
นี่ <laughs> อันนี้ไม่กลัวเลยนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
บางคนบอกว่า เอาไว้ก่อนอาจารย์เดี๋ยวมันร่วง
เอาไว้ทำไม เอาไว้ที่มันร่วงอาจารย์
<laughs>
เอาจริงนะอาจารย์
ใช่ใช่
เขาก็แย่งอาหารกันเนี่ย เหมือนเรากินชามเดียวแล้วไปให้กินหลายคนเนี่ย อ้าวออกให้หมด
นี่
ร่วงก็ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ย3ต้นนี้ผมพอใจเลยเนี่ยทุเรียนสาวนะเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็ได้อีก <laughs>
อันนี้ไอ้นี่เป็นไอ้นี่หน่อยแมลงนะ
ครับ
ตอนนั้นทำนี่เลยบุญอยู่
เดี๋ยวปีหน้านี่ระหว่างปี
ทีแรกมันก็ใบดกนะอาจารย์ กดแต่งครับ
เนี่ยทุเรียนเล็กก็ชุดนี้พอพ้นฝนแล้วดีขึ้นนะ ตอนนั้นฝนก็ยัง
ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
มีอยู่ช่วงที่มันตันๆอยู่